อันนี้แห้วหมู
แห้วหมู
อ่า
หัวแห้วหมู
อานาแปลงนี้หมักด้วยไบโอบาว
เออ
หมักไป แปด
ห้าวัน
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 <laughs> ห้าวัน อันนี้แห้วหมู
ครับนี่หัวแห้วหมู
ปกตินี่ย่อยยากนะ
ครับ
อ่า
เนี่ยมันย่อย
แล้วน้องลองบี้ดูหน่อยดิว่า เป็นยังไงบ้าง
เนี่ย
ย่อยขนาดไหน
เนี่ย
เออ นี่
ยังไงก็ไม่ขึ้น
อ่า นี่แห้วหมูย่อยได้นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยย่อยหมูย่อย
อ่า เนี่ยครับ
เนี่ย เนี่ย
อันนี้ให้ให้
อันนี้กำลังย่อยอ่ะเนี่ย
อ่า ให้ดูเห็นเห็นเลยนะ
เนี่ยกำลังย่อยเนี่ย
ว่าบราวน์เนี่ยสามารถที่จะย่อยพวกวัชพืชในนาข้าว
เออ
นะรวมไปถึงเมล็ด ถ้าขนาดแห้วหมูย่อยได้เนี่ย
อันนี้อันนี้ที่มันยังไม่ได้ย่อย
อ่า อันนี้น่าจะอยู่ตรงตามขอบขอบ
มันอยู่ขอบขอบ
ขอบขอบคันนา
ขอบขอบข้างใน
อ่า
เนี่ย เนี่ยให้หมูย่อยได้แต่ปุ๋ยดีนะเพราะว่าแป้งมันเยอะไง
อืม อืม
เอ็น บี เค ในนี้ก็เยอะ
อืม สุดยอด สุดยอด อันนี้เราก็จะได้ลดปุ๋ยไปเลย
<laughs> เออ
อ่าตอนนี้ข้าวกี่วันแล้วเนี่ย
อันนี้ข้าวเอ่อ ได้ยี่สิบวันแล้วใช่ไหม สิบเก้า
ยี่สิบเก้าวัน
สิบเก้าวัน
หว่านไปเมื่อวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่า สิบเก้าวัน ก็ฉีดยาคุมหญ้าไปแล้ว
ฉีดยาคุมหญ้าได้สามวันวันนี้
โอ้ สามวัน แล้วดู ไม่มี ไม่มีเหลืองนะ
ไม่มีเหลืองสวย
เออ ใช้ได้เลย
ไม่มีเหลืองสวยมาก
อืม